โอเคซึ่งรอบนี้นะผมเราก็จะเอามาติดกับปลาดุกยักษ์เลยนะผมนี่โอเคนี่นะทุกคนนี่ตัวใหญ่มากนะทุกคนอือหือโอเคทุกคนเดี๋ยวขอปล่อยปลาดุกยักษ์ตัวนี้ลงมาเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้กันเลยทีเดียวจัดไปสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
โอเคได้ละได้
My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนก็คือหลายๆคนก็แบบได้ถามมาว่าแบบเอาแบบปลาดุกตัวเล็กเกินหรือว่าแบบอะไรเล็กเกินมันไม่เหมาะกับขนาดกล้อง โกโปร หรือว่าอะไรต่างๆนี่นู่นนั่นนะผมซึ่งเราได้เคยทำคลิปเอาปลามาติด โกโปร แล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะเอามาติดโกโปร
ยาโมยาโม
กันนะผมย่าโม
ยาโมยาโมยาปลา
ย่าปลา
อ่า
ปลาปลานะซึ่งแบบตอนนั้นนะครับผมคือเราก็ได้แบบจับปลาได้มาตัวสองตัวนะครับผมแล้วก็เราก็แบบได้ลองเอาแบบมาติด โกโปร นะซึ่งแบบหลายๆคนก็น่าจะได้ดูแล้วนะครับผมในช่อง YouTube My Mesuan สองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะผมคือผมก็อยากจะแบบมาแก้มือแล้วก็แบบอยากติดแบบภาพสวยๆให้แบบเพื่อนๆได้ดูได้ลองนะครับผมโอเคซึ่งรอบนี้นะผมเราก็จะเอามาติดกับปลาดุกยักษ์เลยนะผมนี่โอเคนี่นะทุกคนคือแบบปลาดุกคือแบบใหญ่มากนะเนี่ยในแมคโครนี่นี่นี่ทุกคนนี่โอเคทุกคนก็ ปลาดุกพวกนี้ก็ประมาณตัวละกิโลครับแม่โคครับ
มันน่าจะ
สองโลกว่า
สองโลครึ่งครับ
สองโลนะครับผมโอเคนี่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 คือแบบ ใหญ่มากใหญ่จัดๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบจะเอามาติด โกโปร กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาดูนะเวลาแบบมันอยู่ในแม่น้ำนะผมคือมันจะว่ายน้ำยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราแบบลองมาดูกันนะครับผม มาโอเคนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะเอาแบบมาสวมหัวมันนะครับผม
สมเลย
นี่โอ้โหโอ้โหโอ้คือแบบปลาดุกยักษ์พวกนี้นะผมคือตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะนี่ทุกคน
โอ้ย
แล้วก็เอาเสียบเข้าไปแบบพอดีพอประมาณนะครับผมโอเคข้างนอกก็ได้ครับผม
นี่ข้างนอกข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวเสียบข้างนอกเลยครับผมนี่ตัวใหญ่มากนะทุกคนอือหือ
โอเคได้ละได้
แต่ประเด็นแต่อัปเดตที่เด้อ
โอเค คือทุกคนอันนี้นะผมเวลาแบบเรามัดอย่างนี้เสร็จนะผมคือเดี๋ยวเราแบบจะเอาติดไว้กับเบ็ดตกปลานะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วแต่มันจะไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดตอนที่มันแบบตามถ่ายอะไรแบบใต้น้ำเสร็จนะเดี๋ยวเราก็จะดึงเบ็ดตกปลาออกมาแล้วก็ขอแค่แบบไอ้โกโปรนี้มันติดกลับมานะทุกคนนี่นะโอเคเดี๋ยวไว้ในนี้ก่อนนะครับข้างในนี้ก่อนครับผม นี่เฮเล่นี่จอญาโกบุเนี่ยมาจอนี่แหละเฮเล่ที่
ไม่ใช่ได้
เออเออตั้งไงนะโดเจเฮจอญาโกนี่บิลาชิกาญาโกอักนี่พลาพลาเจ เฮ้ยเวดี้กลัวเด็กกลัวนะทุกคนโอเคมาตอนนี้นะครับทุกคนเราก็แบบได้ติด โกโปร เสร็จเรียบร้อยแล้วผมนี่มุมมันก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะเอา โกโปร มาติดด้วยเบ็ดตกปลาก่อนนะทุกคนซึ่งแบบเวลาเราดึงกลับมานะผมคือมันจะได้แบบได้ โกโปร กลับมานะถ้าเกิดไม่ได้มันอาจจะเข้าทุงเข้าถ้ำไปที่ไหนเราก็ไม่รู้นะผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบเตรียมตัวกันเลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบมามัดเบ็ดตกปลาครับนี่เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเบ็ดตกปลานี้คือแบบสายเอ็นมันแบบไปตาม โกโปร นะครับผมแล้วถ้าเกิดแบบโอเคมันว่ายน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะดึง โกโปร กลับมานะผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะลองดึงกลับมากันเลยนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบมัดแล้วก็เดี๋ยวเราปล่อยลงกันไปเลย โอเคคือทุกคนอือหือคือแบบมันลื่นมากเลยนะผมเงี้ยนปลาคือแบบอือหือเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรเลยเนาะอือหือมันจะต้องทำยังไงให้ไม่ลื่นครับนี่ดูคือแบบใหญ่เท่าแบบนี่เลยนะทุกคนดูจับแบบใหญ่มากดูเท่ามือเลยนะใหญ่กว่ามือด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะหาวิธีที่แบบไม่ให้แบบมันลื่นเกินไปนะครับทุกคนตอนนี้คือเหมือนมันลื่นมากโอเคเดี๋ยวเราแบบจะมาลองติดกันใหม่ครับผม มาโอเคนะครับทุกคนนี่นะครับผมคือเราก็จะมีเบ็ดตกปลายาวๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแบบสายเอ็นมานะครับผมคือมัดติดกับ โกโปร นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอา คือยังไงก็ได้ครับผมคือปลามันก็หลุดไปของมันนะครับผมคือไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราขอแค่แบบได้ โกโปร กลับมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าใต้น้ำอะไรมันจะเป็นยังไงนะครับผมเฮ้ยมี เอฟ ซี มาดูเยอะแยะเลยครับผม ดีปลาเหล่านี้เหรอทุกคนมันยังไม่ทันได้ลงเลยนะมันจะหลุดแล้วครับผม อือหือโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็ คือปลาดุกคือแบบมันแรงเยอะมากเลยนะทุกคนคือปลาดุกแรงมันเยอะมากมาโอเคทุกคนก็ตอนนี้เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมาเดี๋ยวเราแบบจะลองมาปล่อยลงมาดูนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคือปลาดุกแบบมันอยู่ใต้น้ำมันจะเป็นอะไรยังไงนะผม มาเดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยมันลงไปครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวขอปล่อยปลาดุกยักษ์ตัวนี้ลงมาเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้กันเลยทีเดียวจัดไป โอเค เดี๋ยวมันกำลังไปแล้วนะครับทุกคน ไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะรอดูมันสักพักนะทุกคนเดี๋ยวเราแบบมันจะไปดำน้ำไปอะไรยังไงของมันนะครับผมคือถ้าเกิดมันหลุดก็ไม่เป็นไรนะผมอย่างน้อยคือขอโกโปรได้กลับมาก็พอนะครับผมโอ้ไปแล้วไปไกลมากเลยทุกคน มาโอเคทุกคนก็รอบนี้นะผมเดี๋ยวเราแบบจะมาลองดูอีกสักรอบหนึ่งกันนะครับทุกคนมาก็ตัวนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะผมก็ถ้ามันดิ้นมันหลุดไปอีกก็ตามนั้นแหละครับผมก็เมื่อกี้แต่มันก็แบบว่ายน้ำไปพอสมควรเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าพวกปลาดุกอะไรพวกนี้คือแบบมันไม่ชอบว่ายน้ำหรือว่าอะไรไงนะผมมาเดี๋ยวเราแบบจะมาปล่อยตรงน้ำไหลหน่อยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาปล่อยตรงน้ำลึกๆหน่อยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมมาดูว่ามันจะอะไรยังไงนะผมแต่มันไม่ชอบน้ำเย็นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะขอปล่อยตรงแบบน้ำลึกๆน้ำแรงๆนะดูเด็กๆมาดูกันเยอะเลยนะทุกคน นั่นแหละครับผมเดี๋ยวเราแบบขอมาปล่อยลงแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนก็หลุดไปอีกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคือแบบรอบสองคือตอนแรกคือแบบเราจะลองแบบว่าไม่ค่อยแน่นนะรอบสองคือรอบแรกคือมันค่อนข้างที่จะแน่นไปนิดนึงแล้วก็ขนาดรอบแรกแบบแน่นๆคือแบบมันยังหลุดนะรอบสองคือแบบไม่แน่นปุ๊บนี่คือแบบแป๊บเดียวเลยเนาะ
หลุดเลย
ยังไม่ทันได้เห็นแทบยังไม่ทันได้เห็นมันดำนงดำน้ำอะไรเลยนะทุกคนนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราแบบ มาเก็บกันครับผมคือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นว่าแบบมันไปดำน้ำว่ายน้ำอะไรยังไงว่าแบบเจอเพื่อนๆเจอพวกปรุงพวกปลาชนิดอื่นๆอะไรบ้างไหมนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมโอ้รอบหน้าผมแบบต้องไปหาปลาแค่ปลาแค่มานะทุกคนปลาที่แบบมันไม่ค่อยมีเกรดหรือว่าอะไรที่แบบมันไม่ลื่นๆอันนี้นะคือแบบมันลื่นทุกทีเลยครับทุกคนนี่นะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็เอาเป็นว่าก็ถือว่า ได้ปล่อยปูปล่อยปลาละกันนะครับผมแต่รอบสองคือแบบมันยังแทบไม่ทันได้ว่ายไปไหนเลยคือมันก็หลุดไปก่อนแล้วนะครับผมนั่นแหละแม่โคโอเคไหมครับผม
โอเคครับ
ปลามันคิดว่าจะไปเจอเพื่อนมันไหมครับ
น่าจะเจอครับเพราะมันอยู่ใกล้กัน
แล้วก็หลุดสองตัวด้วยเนาะ
ใช่
สองตัวที่แบบเราลองมาดูนั่นแหละนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเดี๋ยวแบบอาจจะหาปลาแค่มาดำน้ำดูนะครับทุกคนโอเคไปครับผมไป